สวัสดีครับจากเพจสวนลุงมานพสุพรรณบุรีนะครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับผมก็อยู่ในแปลงมะม่วงเหมือนเดิมนะครับเพื่อตรวจเช็ค เอ่อเนื่องจากมีอาการฝนตกมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ดอกก็ยังสดใสอยู่นะครับอันนี้ก็ อันที่ดีดเม็ดหรือว่าเป็นลูกมาแล้วก็มีนะครับนะครับของผมมีหลายรุ่นรุ่นช่อนี่ก็น่าเป็นห่วงนะครับนะครับหลายๆคนก็ สอบถามผมเข้ามานะครับใช้เชื้อราตัวไหนเดี๋ยวผมจะทิ้งปักตะกร้าไว้ด้านล่างนะครับก็ไปเลือกซื้อกันนะครับอันนี้เป็นที่ผมใช้จริงนะครับนะครับก็ลอง เอ่อลองศึกษาแต่ตัวนี้ผมใช้เฉพาะหน้าฝนนะครับแล้วก็สลับตัวยากันไปนะครับ นะครับก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหากันดูนะครับในช่องทางนี้เราก็สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับนะครับ ก็ลองดูนะครับอันนี้ก็ของผมก็ทำการดีดเม็ดหมดเรียบร้อยนะครับจากสูตรที่ปุ๋ยที่ผมให้ทางใบไปนะครับก็มีบางคนก็ถามว่านอกฤดูผมทำยังไงมีการสะสมอาหารยังไงนะครับคนที่ติดตามผมก็จะรู้ดีผมไม่มีการสะสมอาหารนะครับ นะครับไม่มีเลยนะครับผมจะทำการให้ปุ๋ยอยู่ตลอดเวลานะครับ อ่าเกือบทุกสิบวันนะครับให้น้อยแต่ให้ประจำนะครับนะครับดูความแข็งแรงของต้นดูใบนะครับขาดขาดธาตุไหนเราก็เติมธาตุนั้นนะครับนะครับอันนี้มันต้องแยกแยะระหว่างอาการของของแต่ แต่ละต้นด้วยนะครับนะครับผมก็ เวลาดึงช่อดอกผมจะใช้โพแทสเซียมตัวเดียวนะครับนะครับ ต้นไม้เราสมบูรณ์ดึงยังไงก็ออกครับผมจะไม่ใช้ไทโอยูเรียเลยนะครับนะครับแล้วผมก็ทำแบบนี้มาหลายปีแล้วด้วยครับนะครับแต่ถ้าเราไปสอบถาม สอบถามร้านขายยาเขาก็จะบอกว่าให้ผสมไทโอยูเรียด้วยนะครับนะครับแต่อันนี้ผม ผมไม่เชื่อนะครับผมก็ทดลองเองผมก็ใช้โพแทสเซียมดึงอย่างเดียวนะครับผสมสาหร่ายด้วยได้ก็ดีนะครับนะครับสาหร่ายก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาบอกให้ว่าใช้ตัวไหนก็ได้ครับนะครับที่ราคาไม่แพงมากครับรู้สึกว่าผมซื้อมาขวดหนึ่ง หนึ่งลิตรประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับสำหรับสาหร่ายนะครับ ผมก็ใช้หนึ่งขวดต่อน้ำหนึ่งพันลิตรนะครับหนึ่งหนึ่งลิตร ต่อน้ำหนึ่งพันลิตรนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ช่วงช่วงนี้ก็เป็นช่วงน่าเป็นห่วง นะครับหลายๆส่วนก็ติดช่อออกมาแล้วนะครับก็กังวลว่าจะติดลูกหรือเปล่านะครับนะครับ อันนี้ของผมก็ติดหมดแล้วทำการดีดเม็ดหมดแล้วก็เหลือช่อรุ่นหลังที่แทงขึ้นมาอีกนะครับนะครับช่วงนี้ฝนตก หลายวันติดนะครับก็น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าฝนยังมีกรดที่เค็มนะครับหลายๆส่วนก็ทำแตกต่างกันออกไปนะครับก็ ความรู้ไม่มีถูกผิดนะครับนะครับก็ต้องแจ้งกันด้วยนะครับว่าจะ อยู่ที่ความคิดของแต่ละคนนะครับนะครับอันนี้ผมก็ทดลองเองแล้วก็ทำเองจริงด้วยนะครับแล้วผมก็ไม่ได้มาขายยาหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียจากตรงนี้นะครับต้องแจ้งไว้ด้วยนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ ออกหมด ทุกแปลงแล้วนะครับตอนนี้ออกหมดทุกแปลงนะครับก็หลายๆคนก็ติดตามผมจะรู้เลยว่าผมมีมะม่วงขายทั้งปีนะครับเกือบทุกวันนะครับไม่มีว่างเลยผมไม่มีมะม่วงแก่ผมก็ยังมีมะม่วงยำนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้ลดต้นทุนชาวเกษตรชาวสวนเราให้มากที่สุดแต่ผลผลิตหรือว่า ผลผลิตออกมาดีนะครับ ไม่ใช่ว่าเราลดต้นทุนแล้วก็ผลผลิตลดตามนะครับอันนี้ก็ น่าเป็นห่วงนะครับเรื่องการลงทุนหรือว่าอะไรตอนนี้ทุนก็ค่อนข้างสูงนะครับในแต่ละส่วนนะครับก็เลือกใช้เลือกหาดูนะครับดูที่ความจำเป็นนะครับไม่ใช่ว่าใช้ตัวยาซ้ำซ้อนหลายตัวนะครับนะครับ นะครับแล้วก็ อยากรู้อะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับของผมเนี้ยก็คือ ดูใบจากใบเนี่ยสมบูรณ์มากนะครับต้นสมบูรณ์ ระบบรากสมบูรณ์ลูกก็ใหญ่นะครับไม่มีปัญหาอะไรใดทั้งสิ้นนะครับนี่ครับอันนี้ก็อีกประมาณสิบวันก็ไม่ถึงสิบวันก็ห่อแล้วครับรุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นที่ห่อก็ เก็บอย่างต่อเนื่องนะครับนะครับ จากที่ผมให้ข้อมูลช่วงต้นต้นปีมาแล้วนะครับ ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงมะม่วงแพงที่สุดนะครับ นะครับ ก็ เท่าเท่าเท่าที่ชาวสวนรู้ๆกันอยู่ก็แพงน่าดูนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่เราฟันเงินได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ในกดติดตามผมไว้นะครับ อยากรู้อะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมตอบได้ผมก็จะตอบให้นะครับ ตอบไม่ได้เดี๋ยวผมมาทำคลิปให้นะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ